สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนายพรชัยฐีระเวชเปิดเผยความคืบหน้าการจ่ายเงินตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 3,025,596 รายว่ากระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางได้จ่ายเงิน 10,000 บาทต่อรายให้กับกลุ่มเป้าหมายตั้งแต่วันที่ 17 มกราคม 2568 ถึง 28 มีนาคม 2568 มียอดการจ่ายเงินสำเร็จแล้วเป็นจำนวนทั้งสิ้น 2,988,751 รายคิดเป็นร้อยละ 98.78 อย่างไรก็ดีในรอบการจ่ายเงินซ้ำครั้งที่ 3 เมื่อวันที่ 18 เมษายนกรมบัญชีกลางได้สั่งจ่ายเงินให้กับกลุ่มเป้าหมายจำนวน 36,151 รายหากผู้ถูกระงับสิทธิ์เนื่องจากเสียชีวิตโดยผลการโอนเงินแบ่งเป็นโอนเงินสำเร็จ 1,631 รายเงินโอนไม่สำเร็จ 34,520 ราย สาเหตุที่โอนเงินให้กลุ่มเป้าหมายไม่สำเร็จเนื่องจากกลุ่มเป้าหมายส่วนใหญ่จำนวน 33,435 ราย ยังไม่ลงทะเบียนสมัครพร้อมเพย์เพื่อผูกบัญชีเงินฝากกับเลขประจำตัวประชาชนและสาเหตุอื่นๆ 1,085 ราย ได้แก่บัญชีธนาคารไม่เคลื่อนไหวบัญชีธนาคารถูกปิดเลขที่บัญชีไม่ถูกต้องหรือบัญชีธนาคารติดเงื่อนไขและไม่มีบัญชีธนาคาร ภายหลังการจ่ายเงินซ้ำ3ครั้งเมื่อวันที่ 18 เมษายน 2568 ถือได้ว่ากระทรวงการคลังได้ดำเนินการจ่ายเงินให้กลุ่มเป้าหมายเสร็จสิ้นแล้วตามเงื่อนไขของโครงการที่คณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบกล่าวคือเมื่อพ้นกำหนดการรีไทร์ครั้งที่ 3 แล้วจะยุติการจ่ายเงินให้กับกลุ่มเป้าหมายและถือว่ากลุ่มเป้าหมายไม่ประสงค์รับเงินภายใต้โครงการ ทั้งนี้ในการดำเนินโครงการภาครัฐได้จ่ายเงิน 10,000 บาทให้กับกลุ่มเป้าหมายแล้วรวมทั้งสิ้น 2,990,382 รายทำให้มีเม็ดเงินจากโครงการหมุนเวียนเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจจำนวน 29,903.82 ล้านบาทอันเป็นการบรรเทาภาระค่าครองชีพของผู้สูงอายุให้มีโอกาสเข้าถึงการใช้จ่ายที่จำเป็นในการยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นส่งเสริมความอยู่ดีมีสุขของผู้สูงอายุทั้งยังช่วยเพิ่มการบริโภคที่จะสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนให้กับระบบและกระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศขอให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับเงินส่วนนี้วางแผนการใช้จ่ายอย่างคุ้มค่าและให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อตนเองและครอบครัวต่อไป